ก็มีคนบอกว่าเนี่ยขาดกําลังใจเลือเกินสถานการณ์ดูเหมือนว่ากว่าจะเปิดประเทศได้กว่าจะฉีดวัคซีนเนี่ยใช้เวลาอีกนานผมก็คงต้องบอกว่าในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่งจะคิดถึงและคอยห่วงใยในยามที่ชีวิตมนมองร้องหาย พบเพียงมีใครตอบใจสักคนกำลังใจจากใครน้อขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟให้ชีวิตได้มีแรงใจให้ดวงใจลุกโชนความหวังกำลังใจ จากทุนี้ก็ให eh ้ได้กำลังใจกับความรู้ประสบการณ์นั่นน้ะนะครับเพราะว่าอยู่ไกลครับ